เข้ามาสู่ช่วงของการนับถอยหลังนะฮะสู่งานประกาศรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ 20 ครับวันนี้เนี่ยถึงคิวของสาวคนนี้นะฮะที่เธอนั้นคว้ารางวัลถึง 2 ปีซ้อนเลยนั่นคือสาวมิลลิ ดนุภานั่นเองฮะที่บอกแล้วว่าอีกหนึ่งคนคุณภาพฝั่งในส่วนของนักร้องนั่นเองฮะฟังเสียงเธอสักหน่อยครับ
รางวัลมันใหญ่มากเลยค่ะ ใหญ่จนหนูตกใจว่าเฮ้ยหนูได้จริงๆแล้วนะคือโอ้โหทุกๆอย่างมันมีเรื่องราวเข้ามามากมายนะคะ การได้รับรางวัลจากทางคมชัดลึกอวอร์ดก็เป็นอีกหนึ่งความทรงจำดีๆของหนูเนี่ยนึกออกแล้วว่า เราได้จริงๆว่ะอะไรเงี้ยมันเป็นเขาเรียกว่าพอเราทำงานหนักนะคะ มันก็เหมือนเป็นเครื่องให้กำลังใจแล้วก็เป็นเครื่องที่จะว่าโอเค you deserve กับรางวัลนี้อะไรเงี้ยแบบว่าทำงานเก่งมากไอ้หนูก็ Happy birthday to you นะคะคมชัดลึกก็ 20 ปีแล้วก็อย่างที่บอกเลยขอให้อยู่ไปนานๆนะคะ แบบว่า 30 40 50 60 100 ปีวันนั้นหนูจะมาพูดขอบคุณใหม่อีกทีนึงค่ะ ยังไงฝากติดตามปีนี้ด้วย
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนคุณภาพนะฮะที่บอกเลยครับว่าเธอนั้นเป็นอีกหนึ่งคนนะฮะที่ผลักดันเรื่องของ Soft Power T-Pop Thailand ด้วย
ใช่ค่ะ
นะฮะอ่ะไปลุ้นกันสำหรับปีนี้นะใครจะคว้ารางวัลไปครองครับผมก็สามารถติดตามกันได้นะฮะทุกแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึกของเรานั่นเองฮะ